ตอนสุดท้ายแล้วขอเถอะ
อืม เออ
ฮะ
อะไรวะไอ้แม็ก อะไรวะ อะไรวะ หมด อะไรหมด
เสีย
เสียตังค์
เสียตังค์ไง
เล่นอะไร
บาคาร่า
โอ้โห บา
ดูดิ
บาคาร่า บาคาร่า
เชี่ยอยากเลิกว่ะ
กูมีวิธีเลิก
มึงเคยเลิกมาแล้วนี่
เคยมาแล้ว
เชี่ยงั้นบอกกู
แต่ไหนๆจะบอกมึงละเดี๋ยวอัดคลิปบอกคนอื่นด้วยเลย
เออดีว่ะ
เพราะว่ามีคนแบบมึงอีกเยอะ
ไม่คือแบบเห็นในเฟซเห็นไอจีทุกวันกูเลิกไม่ได้จริงๆว่ะ
นี่แหละเดี๋ยวบอกให้ฟัง
งั้นไปบอกคนอื่น
ทำเลยไหมรีบทำเผื่อแบบมีคนกำลังนั่งกดอยู่
เออบอกคนอื่นเลย
ไป
ไปไป
บาคาร่า บาคาร่า
มันบอกลง YouTube Facebook อะไรอย่างงี้เลยนะ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับผม
บ วันนี้อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาพูดหัวข้ออะไรครับแม็ก
เรื่องพนันออนไลน์ครับ
พนันออนไลน์บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยมีมาให้เห็นทุกแอปพลิเคชัน
ใช่ครับ
ครับผม ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะพี่แม็ก
ใช่ครับ
ตึ๊ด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 อ่า
ช่องทางหลักเลย นะฮะ จะมีเรื่องของ Facebook
ครับผมอ่า มีอะไรอีก
YouTube
YouTube
ไอ จี ก็มีบ้าง Twitter ก็มีบ้าง
มีบ้าง ครับผม
แล้วก็มีเว็บไซต์ต่างๆ เราก็จะเห็นนะครับ
อ่า
มันจะเป็นรูปแบบไหนบ้างครับ เดี๋ยวผมจะบอก
เรามา วิเคราะห์กันนะ
อ่า เริ่มที่
ใน Facebook
Facebook ก็จะเป็น
ครับผม
แอดโฆษณาเลื่อนไทม์ไลน์เจอ หรือว่าจะเป็นเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเพจดังต่างๆ
ใช่ ครับผม
เขาก็จะมีแคปชั่นที่เชิญชวนผู้คนมาเล่น
อ่า
ต่อไปเป็นเรื่องของ YouTube ก็จะเป็นยูทูบเบอร์ดังๆเนี่ยก็จะมีอาจจะมีสปอนเซอร์
YouTube ครับผม ใช่
มาคั่นตามคลิปนะครับหรือว่าท้ายคลิป
ขั้นไว้
หรือว่าพูดตรงๆเลย
หรือว่าจะเป็น ad ของ YouTube ก็ตาม
ใช่ ad YouTube ก็มีนะ
ที่ขั้น ครับผม
ใช่ครับผม ต่อไปก็จะเป็นเว็บไซต์ เวลาเราเล่นเว็บไซต์
อ่า ครับ อันนี้เยอะเหมือนกันที่จะเป็นแบนเนอร์นะ
โหขึ้น ใช่ ขึ้นแบนเนอร์เป็นโหพรึบเลยครับ
ขึ้นมาครับผม
ต่อไปเป็นเรื่องกลยุทธ์
กลยุทธ์ที่เขานำมาล่อเรา
ทำอืม ทำไมเขาถึงใช้สื่อโซเชียลมีเดียเนาะ
อ่า
อย่างแรกเลยแน่นอนครับ มีผู้เล่นเยอะ
อ่า แล้วเป็นกลุ่ม
ผู้ ใช่
ฐานกลุ่มเป้าหมายของเขาอยู่แล้ว
กลุ่มเป้าหมายเลยครับ
ครับ
แอปพลิเคชันพวกนี้คนเล่นเยอะอยู่แล้ว
ใช่
อย่างพวก Facebook เนี่ย เวลาเขาใช้เพจชื่อดังหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์
อ่า
แน่นอนผู้ติดตามเยอะ
วัยรุ่นด้วย
มีทุกมีทุกวัยเลยครับ
มีทุกวัยนะอืม
ใช่ครับหนุ่มสาววัยรุ่นอะไรมีหมดนะฮะ
ครับผม ใช่
ทำให้เขาสามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้นแพร่กระจาย
ครับผม อ่า
ได้มากขึ้นนะฮะ
กลยุทธ์ต่อไปที่น่าสนใจคือ
กลยุทธ์ต่อไปเขาก็
โปรโมชั่น
อ่าใช่โปรโมชั่น
ครับผม
อาจจะเขียนไว้ว่า
ฝากอ่า
ฝาก
ฝากเท่านี้ ฝากสามร้อย
อ่า
รับฟรีสามร้อย
ใช่ครับ เป็นคำ
ตังฟรีใครไม่อยากได้แต่ในความฟรีนั้นน่ะ
ใช่ไหม
มันมีเงื่อนไขอยู่ครับ ไม่ใช่ว่าเราฝากไปรับแล้วเราจะถอนออกมาได้เลยนะ
มันก็ต้องมีเงื่อนไขต่างๆ
มันมียิบย่อยครับ
ใช่ครับ แล้วก็พวกคำเปรยเนี่ยแหละที่เป็นหลักเลยแล้วก็อาอาจจะใช้
อ่า ครับ
กลยุทธ์ในการเล่นแตกต่างกันไป สมัยนี้มันก็จะมีทั้งเล่นพวกไพ่
อ่า ครับผม
เอ่อเกม เป็นเกมยิงปลา
ใช่
ตู้สล็อต
อ่า
หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับรวมถึงเกี่ยวกับกีฬา
ครับ ใช่ใช่
การแบบพนันกีฬา
บอกเลยว่าเขาออกแบบมาเพื่อแบบทุกกลุ่มเป้าหมายจริง
ใช่เขาอยากให้ทุกคนเนี่ยมาเล่นเว็บของเขา
ๆ ครับผม
ก็จะมีหลากหลายมาก นี่ก็เป็นกลยุทธ์เบื้องต้น
อ่า
ต่อไปเป็นเรื่องของ
ใช่ การแบบใช้หลอกล่อด้วยสื่อดีกว่า พวกเพลง พวกแบบเอาพวกสาวๆพริตตี้อย่างนี้มา
ใช่ อ่าใช่เป็นเพลงแบบเพลงแรปหรือว่าเพลงอะไรพวกนี้เขาก็จะแบบแต่งเพลงขึ้นมาให้เราสนใจ
ครับผม ใช่ อ่าคือแบบสื่อเขาเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้เราหยุดเพื่อที่จะอ่าน
นะฮะ
เพื่อที่จะดู เพื่อที่จะฟัง
ใช่ครับเรื่อง
ครับผมเลื่อนๆไปเจอรูปผู้หญิงอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ต้องหยุดละ
เรื่องกลยุทธ์ก็มีประมาณนี้
ครับผมประมาณนี้
ครับผม
สำหรับ อี พี นี้เรามาเกริ่นๆกันไว้ก่อนนะ
เอาแค่นี้พอแค่นี้
ว่าแบบอ่าช่องทาง แต่ อี พี หน้าเข้มข้นกว่านี้แน่นอนครับ
มีเรื่องกลโกงแล้วก็กฎหมาย
กฎหมายด้วย
ของการพนันออนไลน์นะฮะ
ครับผม ยังไม่สุดเท่านี้
แต่เราใช่
เรามีแขกรับเชิญพี่แม็ก
โอ้จริงเหรอแต่เราสองคนอาจจะรู้ไม่ลึกไง
ครับผม รู้ไม่ลึกหรอก
เลยต้องเชิญเขามานะฮะ
อ่า ครับผม
งั้น
แล้วก็สำหรับ อี พี นี้
พอแค่นี้ก่อนเนาะ
พอแค่นี้ก่อน อี พี หน้าเข้มข้นแน่นอน รอติดตามครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
บาคาร่า
อยากโดนช้อนแกงว่ะ จัดมาโพ อยากโดนช้อนแกงว่ะ